สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรมคลินิกนะครับ ในส่วนของรายงานนะครับ การรายงานจะมีทั้งหมด สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง จะเป็นส่วนของรายงานข้อมูลผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมดนะครับ ที่เราลงทะเบียนในนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราที่เรา search ค้นหาในนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้ารายงานของรายงานข้อมูลผู้ป่วยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดนะครับอพอกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ข้อมูลผู้ป่วยทั้งหมดก็จะมาโชว์อยู่ในนี้นะครับ ที่เราลงทะเบียนเข้าไปนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็พวกนี้จะเป็นไฟล์ Excel นะครับ แล้วก็จะมีหัวคอลัมน์นะครับ ที่แสดงว่าเป็นข้อมูลในส่วนของอะไร เช่น patient ไอ ดี หรือว่าเป็น date stamp time stamp เวลาที่ขึ้นทะเบียนนะครับ แล้วก็วันเกิดนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ก็ลองไล่ไปนะครับ อายุนะครับ พวก Line Contact ที่อยู่อะไรต่างๆนะครับ รวมถึงคนที่ได้ลงทะเบียนนะครับ user ครับหรือเจ้าหน้าที่ที่ลงทะเบียนให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาที่หลังก็จะเป็นชื่อที่อยู่ที่สองนะครับ เพราะว่าที่อยู่แรกก็จะเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ ส่วนที่อยู่ที่สองเนี่ยจะเป็นตามที่อยู่จริงนะครับเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อน ต่อมาในส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นรายงานการข้อมูลการมารับบริการนะครับ โดยท่านต้องเลือกระบุช่วงเวลาก่อนนะครับ ว่าจะเอาตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับสมมติว่าวันที่เจ็ดเนาะ วันที่เจ็ดวันนี้มีผู้มารับบริการอยู่สองรายนะครับ ผมก็จะเลือกนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเราทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลผู้มารับบริการนะครับ วันที่มารับบริการนะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือวันที่เข้ามารับบริการนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสแตมป์นะครับ วันเวลาถ้าเรามีการ edit แก้ไขต่างๆนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตอยู่ในตารางในคอลัมน์นี้นะครับ แต่ถ้าเป็นวันเวลาที่คนไข้เข้ามารับบริการเปิด visit นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อนามสกุล แล้วก็ เอช เอ็น นะครับ เอช เอ็น นี่ก็บางคลินิกอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่บางคลินิกก็จะมีนะครับ บางคลินิกก็จะ search ด้วยชื่อตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะ search ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านมี เอช เอ็น เดิมอยู่แล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ Patient ไอ ดี ก็จะเป็นของโปรแกรมที่รันขึ้นมานะครับ แล้วก็ห้องตรวจนะครับ แล้วก็ชื่อแพทย์นะครับ แล้วก็สถานะว่าตรวจแล้วนะครับ ทีนี้ กรณีถ้าเราต้องการข้อมูลบาง เฉพาะ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เช่นประวัตินะครับ หรือว่าสรุปการรักษาเนาะผมคลิกเข้าไปนะครับ แล้วผมดาวน์โหลด ทีนี้ในส่วนของข้อมูล ก็จะมีเพิ่มข้อมูล ขึ้นมานะครับ ตั้งแต่คอลัมน์ M นะครับ ถ้าเป็น summary เนาะ นะครับ summary data ก็จะเห็นว่า ราคานะครับมันนี้ครับราคาที่ ในการทำหัตถการนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นราคาในส่วนของยานะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ ยาอยู่ตรงนี้นะครับ ดูตรงหัวข้อมันนะครับ sum นี่จะเป็น sum home med price นะครับ ก็คือ รวมราคา ของยากลับบ้านนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรวมทั้งหมดนะครับ ก็จะคือ ราคาหัตถการบวกกับราคาของ Home Med นะครับ ก็จะเป็นราคานี้นะครับ ต่อคนไข้หนึ่ง หนึ่ง visit นะครับหนึ่งราย อันนี้บวกกัน ตัวนี้ก็เท่ากับตัวนี้บวกกันนะครับ ก็ รายชื่อ ด็อกเตอร์นะครับ แล้วก็รายชื่อด็อกเตอร์ ไอ ดี นะครับ คนละอันกันกับ ไอตัวเลขวอนะครับ สมมติว่าท่านต้องการ ข้อมูลตัวอื่นนะครับ เช่นการวินิจฉัยนะครับ ก็ คลิกดาวน์โหลด ในส่วนของการวินิจฉัย ก็จะมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีการวินิจฉัยเป็น Data Diag ก็จะเป็น Diag หนึ่งนะครับ ไอ ซี ดี หนึ่งนะครับ แต่ถ้าท่านมี การวินิจฉัยเพิ่มเติมเนาะ สมมติว่า คุณหาจิรา มีการวินิจฉัยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็น เป็น ยู ที ไอ เนาะ กดบันทึกนะครับ มี ยู ที ไอ เพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็มาอยู่ที่หน้ารายงานนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่า อ่าทีนี้ ก็จะเป็น ยู ที ไอ เพิ่มขึ้นมาในส่วนของ <coughs> อ่าตรงนี้นะครับ ดู diag สองนะครับอาจจะเป็นของ myofascial pain นะครับ แล้วก็มี ยู ที ไอ เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ไล่ๆมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะต้องดูหัวคอลัมน์นะครับว่า เป็น ในส่วนของเรื่องอะไรเนาะครับ ขออภัยครับก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการหน้ารายงานนะครับ ท่านก็สามารถเลือกเอาว่าจะเอาอะไร ถ้าจะทั้งหมดก็ได้นะครับ ถ้าจะทั้งหมดก็เลือกทั้งหมดแล้วก็ดาวน์โหลด ข้อมูลก็จะมาทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ามันเยอะเกินไปท่านก็เลือกเป็นบางรายการก็ได้นะครับ ถ้าทั้งหมดเลยก็จะมานี่เลยนะครับ หัวข้อในการดาวน์โหลดแต่ละครั้งอาจจะสลับกันบ้างนะครับ ต้องเช็คหัวคอลัมน์ดีๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะรอบหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรมาแนะนำเดี๋ยวจะแจ้งรอติดตามต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ